สวัสดีครับ วันนี้เรามาจะจะมาปลูกบอนกระดาษด่างที่เรารื้อไข่ไปแล้วนะครับ ซึ่งผมได้แช่ต้น น้องบอนกระดาษด่างต้นนี้ไว้ เราแช่น้ำไว้เลยนะครับ หลังจากที่เรารื้อแล้ว ผลก็เป็นอย่างนี้ครับ คือน้องเขารากจะเดินออกมาแล้ว ซึ่งผมรื้อเสร็จผมไม่ได้เอาลงดินเลยนะครับ ก็เลยวันนี้จะทำการนำลงดิน ก็ตามนี้เลยครับ วิธีวิธีที่ผมทำก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับ อ๋อขออนุญาตวางกล้อง สึบ ตรงนี้ครับ รากจะเดิน มาแล้วในส่วนหนึ่งผมก็เลย จะเอาดิน ไปซื้อดินที่มี ดินที่ดีที่สุดก็คือดิน ใบก้ามปูนะครับ ส่งไว้ตรงนี้ อย่างนี้ อันนี้ที่เป็นตรงนี้ก็คือจะเป็นดินเก่าของน้องที่รื้อเอาไว้นะครับ ตอผมก็จะตัดออก จากของเดิม แล้วก็จะใส่อีกกระถางหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับผม ถ้าถ้าเราจะ เอาลงดินแบบสดๆเลยเราไม่ต้อง เหลือใบไว้เลยนะครับเราตัด ตัดใบออกให้หมดเหลือเฉพาะแกนตรงกลางที่ยังมีใบเก่าอยู่ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้น้องแบบ คายน้ำครับ โอกาสคายน้ำเขาจะ น้อยลงกว่าเดิม ซึ่งถ้าเราใส่มาหมดอย่างเงี้ยโดยโดยที่แบบ ยังไงล่ะ เหมือนกับว่าเรา เราตัดสดมาแล้วก็เราชำลงดินเลยอะไรเงี้ยครับ น้องเขาจะเกิดการคายน้ำมากเป็นพิเศษนะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้ทำวิธีนั้นเพราะว่าผมรื้อมาประมาณสองอาทิตย์สองสัปดาห์นะครับผมนำไปแช่น้ำไว้แล้วก็ ปล่อยให้รากน้องเขาเดินก่อน ผมค่อยเอามาลงดิน อย่างเงี้ย จะทำให้ ใบยังคงอยู่ได้ อย่างน้อยประมาณสามใบถึงสี่ใบได้เลยครับโดยที่ แต่ว่า ยอดของน้องเขาอะจะยังแตกช้าอยู่เพราะว่าเขาจะนำอาหารส่วนหนึ่งเนี่ย ไปเลี้ยงรากเพื่อให้รากเขาเดินดีขึ้น แล้วก็ผมที่ผมแช่น้ำไว้คือเป็นน้ำผสมกับน้ำยาเร่งรากนะครับแล้วก็ไตรโคเดอร์มา มีสองอย่างแค่นั้นนะครับแต่ใส่ไตรโคเดอร์มาแค่นิดเดียวนะครับไม่ต้องไปใส่เยอะมากเพราะว่า ยังไงเนี่ยน้องเขาแบบ แต่ สำคัญก็คือจะต้องล้าง ดินเดิมให้สะอาดก่อนครับ เอาออกให้หมดเลยครับ รากเดิมก็ตัดออกไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร แต่ก็เหลือหัวไว้ ผมเหลือหัวไว้ หัวเดิมที่ผมตัดออก ผมก็ เอามาชำลงอีกกระถางหนึ่งเพื่อที่ว่า ให้ ให้มีโอกาสแตกขึ้นก็จะมีแตกออกมาเป็นติ่งนะครับ ตรงนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเอาแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย